ใช่อันนั้นนคร
เขาเรียกมังคุดคัดแล้วมันจะกรอบๆหวานๆมันเป็นมังคุดแก้ว
นี่ ใช่ มังคุดแก้วนี่คุณผู้ชมดูอร่อยไหม
มันอร่อย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านแลเลใน JANSOM BEACH RESORT ตำบลปากน้ำเมืองระนอง จังหวัดระนอง สัมผัสบรรยากาศทะเลแบบใกล้ชิดสุดๆ เสียงคลื่นเบาๆ ลมทะเลพัดเอื่อยๆ บรรยากาศสุดชิลที่ทำให้ทุกคำของอาหารอร่อยขึ้นอีกเท่าตัว ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องของอาหารทะเลสดที่ปรุงแบบบ้านๆ แต่รสชาติมือไม่ธรรมดา เคยกินไหมแกงส้มใส่มังคุด ถ้ายังไม่เคยขอบอกต้องมาลอง และแน่นอนขึ้นชื่อว่าเป็นรีสอร์ทก็ต้องมีที่พักให้คุณได้นอนฟังเสียงคลื่นสูดอากาศบริสุทธิ์ของทะเลอันดามัน เรียกได้ว่าครบทั้งกิน เที่ยวพักในที่เดียว
ระนองนี่เป็น เมืองที่มีคนจีนมาอยู่เยอะนะครับคนจีนมาอยู่เยอะนั้นเราจะได้วิชาการผัดการเหยาน้ำมันการลวกการทำอะไรที่เป็นแบบจีนและปนแบบใต้คุณผู้ชมโอ้โหแล้วมีวัตถุดิบดีๆแบบนี้เยอะแยะไปหมดเลยบนโต๊ะนี้เรียกว่าครบเครื่องทีเดียวกุ้งแชบ๊วยผัดพริกเกลือราวท้องปลากระพงลวกจิ้มปลานี่ทำอะไรก็อร่อยมีความหอมเล็กๆมีไขมันอร่อยๆโดยเฉพาะช่วงท้องนี่คุณผู้ชมฮะ
นี่คือของแท้
อย่างนั้นเลย
ใช่แล้วเต่าเต้ยของแท้ต้องท้องขาว
ตัวใหญ่มากนะครับ
นี่ 2 โลกว่านะ
เต่าเต้ย
แล้วเดี๋ยวนี้หากินยากกรุงเทพไม่ต้องไปหาเลย
ครับ ลวกเจอกันใส่ผักนี่
ผักมีอยู่ 3 ชนิด
ทีเด็ดเลย อร่อยคือปลา
แครอท
แล้วก็ขึ้นช่าย
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวเท่านั้นเองนี่
ทำไมเขาคือมังคุดครับ
คือแกงส้มใส่มังคุดแต่นี่เป็นมังคุด
มันแปลว่าอะไรเล่า
คัดออก
เขาคัดออกมากินก่อน สมัยเด็กๆอะใครนั่งรถไฟมาใต้เนี่ยเขาจะเสียบ
อันนั้นแบบดิบอันนั้นแบบ ใช่อันนั้นนคร
เขาเรียกมังคุดคัดแล้วมันจะกรอบๆหวานๆมันเป็นมังคุดแก้ว
นี่ ใช่ มังคุดแก้วนี่คุณผู้ชมดูอร่อยไหมชิมก่อนเลย
มันอร่อย มังคุดแก้ว
มา นี
โอ้โหให้ปลามาด้วย
่มีปลาหนึ่งชิ้นแล้วก็มา
ให้ปลามาด้วย
นั่นละ
โอ้โห
เอาละมา เราชิมกันก่อนเลย
โอ้โหร้อน โอ้โห
มาพี่มาเป็นลูกชิ้นเลย
มันเปรี้ยวเนี่ยน้ำอร่อยนะ
ใช่ เปรี้ยว อร่อย
อร่อยนะ
กรอบ
ใช่ชื่นใจ
เค็มตามแต่ว่าเปรี้ยวนำมังคุดเนี่ยอร่อยมาก
ตอน อร่อยมันฉ่ำน้ำนะ
ใช่อร่อยมากอันนี้เป็นปูนิ่ม
อ๋อปูนิ่ม
ทอดกระเทียมเป็นการทานปูที่แบบครบเครื่องไม่ต้องแกะระหว่างที่เขาเปลี่ยนกระดองพอดีก็เอามาทอดรับประทานกันตรงนี้เป็นกุ้งซอสมะขาม
มานั่นอะไร ตักแดดมา
อารมณ์แบบน้
แล้วแฉะๆเอออันนี้อร่อยนะอร่อย
ำดืดๆเลยซอสเหมือนกับไข่ลูกเขยประมาณนั้น
อร่อยอร่อย เออ
นะครับ ก็ต้องประมาณนึงนะคุณผู้ชมฮะจะสุกมาก
อย่านาน
หนุบ
อะไรมันจะสดเท่านี้เขาสดมากแล้วหนึบ
อารมณ์กินทูน่า bluefin ประมาณนั้นเขามีความเป็นมันอยู่ในนั้นเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีหนัง
ใช่ใช่ใช่ หนึบ
cover ไว้ก็กรอบๆกรึบๆเสน่ห์ของเจ้าเต่าเต้ย
โอ้
อยากทานอันนี้ไหนๆก็ปลาแล้วอ่ะคุณนิรุตมาดิ
นี่ไงพวกคุณตายผมจะปรุงนี่ให้ก่อนไง
ถูกแล้วคุณผู้ชมปลาตัวใหญ่เนี่ย
ราวท้องปลาอะไรลวกมา
คุณนิรุตเล่าเนี่ยราว ท้องปลากระพง
เขาหอมกระเทียมมากเขามีกระเทียมเจียวโรยอยู่ข้างบน
ปลากระพงก็จะมีกลิ่นพิเศษของเขาคุณผู้ชมมีกลิ่นหอมๆเบาๆนะฮะยิ่งถ้าลวกมาร้อนๆเนี่ยอร่อยมากนะฮะ
ถ้ามีวาซาบิก็ไปได้นะ
ไปกับพวก
ใช่ไหมวาซาบิ
โชยุ
โชยุพวกนี้ได้นะก็ได้อยู่นะ
วาซาบิแบบนี้ครับ
เฮ้ย
รับอันนี้สักหนึ่งชิ้น
เนี่ยผมอยากจะรู้ว่าปราบเซียนเนี่ยจะปราบจริงไหมปราบจริงไหมเพราะว่าผมเจอมาโอ้โหกินมาทั่วไปหมดเลยมันไม่เคยแบบสะใจเลย
เอาละขอโทษครับขอโทษครับ เราก็ทานอย่างนี้เลย
เอาเนื้อเยอะ
แล้วก็ทอดดีใช้ได้
เนื้อเยอะ
แล้วก็แป้งไม่เยอะไม่แข็งมากใช้ได้เลยคุณผู้ชมมาทานฮะ
หอมหอมกระเทียมด้วยใช้ได้อันนี้ใช้ได้
แล้วกุ้งที่นี่กุ้งพริกเกลือนั้นเราชิมคนละจานคุณนิรุตชิมพริกเกลือผมชิมกุ้งมะขามนี่เป็นแพรบ๊วยนะครับ
ฝนตกอ่ะ
ฝนตกอะ
จะกลับบ้านไงอ่ะ
นอนที่นี่วันนี้
โอ้จริง
<laughs> กุ้งอร่อยมาก
อร่อย
กุ้งทอดอันนี้ทอดสุก complete เลยนะอันนั้นดูเหมือนกับยังไม่สุกมากคนละแบบอันนี้เนื้อแน่นพอทอดสุกแล้วเนื้อแน่นหวานรสชาติจัดจ้านตัวเนื้อกุ้งแล้วก็มีน้ำราดหวานๆมีความหอมของเจ้าเปลือกกุ้งเวลาทอดนี่
นุ่มๆ พี่เอ๋
น้องๆหนูๆมาสบายเลย คุณผู้ชมเราอยู่ห้องอาหารแลเลของ JANSOM BEACH RESORT คุณผู้ชมครับอยู่ริมทะเลฝั่งตรงข้ามเป็นพม่าเลยนั่งมองหน้ากันเลยเปิดไฟฝั่งนู้นเลยมาที่นี่ทานอาหารทะเลรสชาติคนใต้ฝีมือคนจีนประมาณนี้เพราะรากเหง้าที่นี่คนจีนอยู่เยอะนะฮะ
อืม อืม
ก็มีความปนกันนะครับจนอาหารนิ่งนิ่งเป็นแบบรูปแบบของระนอง
แล้วพออย่างนี้มันต้องเล่าเรื่องราวว่าแบบคนอย่างผมบางทีไม่รู้จักอ่ะ
แสงสีเสียงเราจะไปดูฮะไปดู
นี่เรา โอ้อยากไป
รากเหง้าของตำนานเมืองระนองฮะมีคนจีนอยู่ยังไงท่านพัฒนามาเป็นเจ้าเมืองเมืองแร่นองเมืองระนองนี้มีความเป็นมายังไงถึงได้รุ่งเรืองแบบนี้นะฮะเป็นงานประจำปี
อยากรู้จังเลย อ่า
ของทางจังหวัดเป็นคนจัด
ก็ต้องรอฟังข่าวว่าทุกปีทุกปีเขาจะจัดวันไหนเดือนอะไร
ใช่ทุกๆปีจะจัดประมาณช่วงๆแถวๆนี้ฮะ
แล้วฝนแปดแดดสี่มันจะเกี่ยวอะไรไหมครับ
เกี่ยวฮะคือเขาจัดในร่มไม่เปียกแน่นอนนี่คือทริปที่เรามาเที่ยวกันคุณผู้ชมแล้วก็แวะมาทานอาหารที่นี่แลเลนะครับเปิดทุกวัน 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มของทุกวันคุณผู้ชมสามารถแวะมาฝากท้องมื้อเที่ยงมื้อเย็นมื้อดึกมื้อบ่ายได้เลยนะครับแล้วก็มีอาหารหลากหลายทีเดียวอย่างที่เรามาผมเรียนเลยคุณผู้ชมถ้ามาเนี่ยเต่าเต้ยนี่ห้ามพลาดเลยคนที่ไม่รักการรับประทานปลาวันนี้เปิดโอกาสให้ปลาตัวนี้อยู่ในใจท่านหน่อยหลายอย่างที่เราต้องสั่งโอ้เนี่ยและนี่แปลกมากแกงส้มมังคุดนะฮะเป็นมังคุดรุ่นๆที่ยังไม่สุกแล้วก็ยังแบบเนื้อเขายังติดกันอยู่เลยคุณผู้ชมโอ้โหแล้วแกงออกมานี่รสชาติชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำหัวใจมากเปรี้ยว นะฮะเนียนมาก รวมๆแล้วประสบการณ์การรอเพื่อไปชมตำนานแสงสีเสียงเมืองระนองเนี่ยโหเป็นยังไงฮะอาหารมื้อนี้คุณ <laughs> รุ้นยุ่งอยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนึง อร่อยมากคุณผู้ชมอร่อยมาก
อร่อยจนยุ่ง อร่อยจริงๆ